ลาย
ไง
ข้ามคืนเดือน
หนา
เจ้าเหมียวตัว
เรา
โผล่กายจาก
กุ้ง
ร้องกลางเหมียว
เหนียว
เหลียวหาจด
ปึง
ยืดคอแร พี่น้องไป
มอง ไหน
ลูกรักเร็ว ไวไปเดินชม
ไว้
ไม่ไกลจาก
อยู่
เจ้าเหมียววิ่ง
เอา
เท้าก้าวชิด
เกลือ
แม่จ๋าลูก กลัวมืดมัวหนัก
หนา
ก้าวพ้นชาย
ตา
ก็พบชาย
ปอ
พงหญ้าสั่น
มวย
กลอบแกลบดัง รั่นเสียงนั้นอะ
ย
ไร เจ้าเหมียวตก
ไต
ถลายหาง
ดู
แม่พูดข้าง
หู
ลูกจ๋ามา ใครอยู่ใน
ดู นี่
พางพลิกใบ
มา
พิษให้ดี
ดี
เต่าทองเปรม
ดี
อิ่มหมีเคี้ยว ใบ เหมียวเข้าไป
ไต
พบผองเพื่อน
มา
เดินไต่ต้วม
เยี่ยม
เหมียวเพ่งเล็ง
จง
เต่าทองอ่อง
เยี่ยม
จุดลายแดง
เยี่ยม
พายเพรียงวาว
เดียว
มาถึงพุ่ม
เจ
ตุบตับดัง
เอว
โดดแผลวแล้ว
กัน
ซุกใต้ท้อง
แม่
เรือกแลลน
ยา
เหมียวไม่ห้าว
หา
ดวงปลานแทบ
ไว้
อบอบทัก ทายสวัสดีซะ
ไอ
เหมียวลายหน้า
ตุม
ฉันอยู่ใน
อี
บ่อเฝ้ารอเพื่อน
ได
กบเล็กกบ
ได
ที่ในนะ
จี
แม่เอ่ยวะ
พ
จีลูกจ๋าดู
ี
ซีกบมีมากมาย สี่ขาตา
ดู
โดดโผล่ผุด ว่ายโยกตัวเคลื่อน
จี
ย้ายผันผายไป
โดจี
มา ใต้